นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวยโอจี
การถ่ายทอดคู่ที่สองนี้คุณอนุชาวัชรตังคะนายสนามได้จัดให้รุ่งนครมงคลสารคามน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ฝ่ายแดงซึ่งมีชื่อจริงว่าพิชิตฤทธาพรหมอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวมหาสารคามชกมวยมาแล้ว สี่สิบ ครั้งชนะ สามสิบสาม ครั้งแพ้ เจ็ด ครั้ง ครั้งสุดท้าย ชนะน็อกบางแก้วครุธาวุฒิยกที่หนึ่งที่เวทีสำโรงนี้ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือเฮียกวงสมชายสิรินันท์ดวงประเสริฐดี คุณชีพพนมรำเป็นผู้ฝึกสอน คู่ต่อสู้เป็นฝ่ายน้ำเงินคืออินทรีทองเสนาพิทักษ์น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์ชื่อจริงชื่อบุญถันสร้อยคำอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวอีสานเหมือนกันอยู่อุบลราชธานีครับ ชกมวยมา แปดสิบ ครั้งแล้วนะครับชนะ หกสิบหก ครั้งแพ้ สิบสี่ ครั้ง ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนอนันตเดช สศิประภายิมที่จังหวัดยโสธรผู้จัดการคือเกรียงศักดิ์เมธีวงศ์และก็เป็นผู้ฝึกสอนด้วยคุณวรรุตโรจนพานิชเป็นผู้บรรยายคู่ที่สองครับ
ครับยกที่หนึ่งนะครับของมวยคู่ที่สองนะครับระหว่างรุ่งนครฝ่ายแดงกับอินทรีทองฝ่ายน้ำเงินกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีมวยคู่นี้นะครับได้แก่กรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมกรรมการให้คะแนนที่ข้างเวทีทั้งสองท่านนะครับได้แก่กรรมการสมบัติทองนวลกับกรรมการศรีนินทรีเพชรนะครับ ยกนี้ก็ยกที่หนึ่ง รุ่งนครฝ่ายแดงในกาดซ้ายอ่อนนะครับโยนเข่าซ้ายเข้าที่ลำตัวสับศอกขวาที่หน้าเฉียดไป อินทรีทองก็ต่อยขวานะครับถีบซ้ายยันไว้รุ่งนครโยนเข่าซ้ายเตะซ้ายที่หน้าขาเตะซ้ายลำตัวทีหนึ่ง รุ่งนครเดินจี้เข้ามานะครับต่อยขวาที่กกหูอีก รุ่งนครเดินจี้เข้าไปรุ่งนครเตะขวาที่พับนอกอีก อินทรีทองเป็นฝ่ายถอยนะครับรุ่งนครฝ่ายแดงเป็นฝ่ายเดิน ทั้งคู่อากาศซ้ายอ่อนนะครับอินทรีทองเตะซ้ายที่พับนอกในทีหนึ่ง อินทรีทองเตะซ้ายที่พับในอีก ยกนี้ยกที่หนึ่งนะครับอินทรีทองเตะซ้ายพับในอีกทีหนึ่ง อินทรีทองเตะซ้ายพับในอีกรุ่งนครเดินเข้าไปนะครับเตะขวาที่ลำตัว อินทรีทองเตะซ้ายพับนอก อินทรีทองเตะซ้ายที่ต้นแขนนะครับรุ่งนครเดินเข้าไปเตะขวาที่ลำตัว รุ่งนครน่ะเดินจี้เข้าไปนะครับอินทรีทองถีบซ้ายยันไว้ รุ่งนครเตะซ้ายแล้วก็จับคอของอินทรีทองแล้วตีเข่าขวาลำตัว ทั้งคู่ยังกอดกันนะครับอินทรีทองตีเข่าขวาลำตัวบ้าง รุ่งนครโยนเข่าซ้ายลำตัวอินทรีทองต่อยขวาข้ามหัวไป หมดยกที่หนึ่งครับ ยกที่สองนะครับระหว่างรุ่งนครมงคลสารคามฝ่ายแดงกับอินทรีทองเสนาพิทักษ์ฝ่ายน้ำเงินนะครับ รุ่งนครพยายามขยับเดินจี้เข้าไปนะครับอินทรีทองเตะซ้ายที่ต้นแขนได้ทีหนึ่งโดนอย่างจังทีเดียว อินทรีทองต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้านะครับ รุ่งนครเดินจี้เข้าไป รุ่งนครเตะซ้ายลำตัว รุ่งนครพยายามจะกอดเขากอดคอตีเข่าแล้วครับ อินทรีทองละกอดเอวของรุ่งนครไม่แน่นเลยทีเดียว อินทรีทองตีเข่าขวาลำตัวนะครับรุ่งนครตีเข่าขวาอินทรีทองก็ตีเข่าขวารุ่งนครตีเข่าขวาลำตัว รุ่งนครตีเข่าขวาลำตัวอีกทีหนึ่งอินทรีทองตีเข่าขวาลำตัวบ้าง ทั้งคู่ยังกอดกันแน่นนะครับพยายามประกบตีเข่าซึ่งกันและกัน อินทรีทองตีเข่าขวารุ่งนครตีเข่าขวาลำตัว รุ่งนครตีเข่าขวาลำตัวอีก อินทรีทองพยายามกอด รุ่งนครไว้แน่นนะครับ ทั้งคู่ก็พยายาม พยายามพยายามจะกอดคอให้แน่นนะครับ รุ่งนครอัดเข่าขวาที่ลำตัวได้ทีหนึ่งอย่างจังทีเดียว อินทรีทองต่อยขวาแล้วก็ต่อยซ้ายนะครับที่กกหู ยกนี้ยกที่สองนะครับ อินทรีทองถีบซ้ายยันไว้นะครับรุ่งนครก็เดินจี้เข้าไปอีกรุ่งนครเตะซ้ายที่พับใน อินทรีทองถีบซ้ายยันไว้รุ่งนครเตะซ้ายที่หน้าขาเตะซ้ายลำตัวอีกทีหนึ่ง อินทรีทองก็หมัดซ้ายยัดไปนะครับเตะซ้ายที่ต้นแขนบ้าง รุ่งนครเดินจี้เข้าไปอินทรีทองถีบซ้ายรุ่งนครเตะซ้ายที่พับในอินทรีทองต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า รุ่งนครเดินจี้เข้าไปนะครับเตะขวาที่กลางคอได้ทีหนึ่งรุ่งนครเตะขวาที่ต้นแขนอีกต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง รุ่งนครหมัดยันไว้นะครับ รุ่งนครเตะขวาที่ต้นแขนอีก อินทรีทองเตะซ้ายที่พับนอกรุ่งนครเตะขวาตัวต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดซ้ายยันไว้นะครับ อินทรีทองเตะซ้ายที่ลำตัวบ้าง รุ่งนครเตะซ้ายก็ที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง รุ่งนครเดินจี้เข้าไปนะครับรุ่งนครเตะซ้ายลำตัวอีกอินทรีทองก็ต่อยขวาที่หน้า อินทรีทองถีบซ้ายยันไว้รุ่งนครเตะขวาตัวต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง โดนอย่างจังทีเดียว ทั้งคู่ก็ยังจดจ้องกันที่กลางเวทีนะครับยกที่สองนะครับ รุ่งนครฝ่ายแดงอินทรีทองฝ่ายน้ำเงินอินทรีทองเตะซ้ายที่ต้นแขนบ้างหมดยกที่สองครับ
ท่านผู้ชมครับนักมวยที่เวลาชกแล้วไม่พยายามเอาชนะคู่ต่อสู้หรือชกไม่สมศักดิ์ศรีหรือล้มมวยนั้นขณะนี้เวทีสำโรงก็ได้มีมาตรการขึ้นมาหลายๆข้อเพื่อที่จะปราบพวกที่ทำลาย บ่อนทำลายศิลปะการต่อสู้ของมวยไทยนะครับเช่นข้อที่หนึ่งจะงดจ่ายเงินรางวัลและเงินค่าพาหนะใดๆทั้งสิ้นนะครับผมขอบอกข้อที่หนึ่งก่อนครับกำลังมา
ยกที่สามครับ รุ่งนครต่อยขวาที่หน้าเฉียดไปอินทรีทองเดินจี้เข้ามานะครับ ปรากฏว่าทางฝ่ายอินทรีทองเสนาพิทักษ์แตกนะครับ กรรมการพงศักดิ์แป้นละม่อมก็เรียกแพทย์สนามขึ้นมาดูบาดแผลนะครับ แพทย์สนามก็บอกว่าชกต่อไปได้นะครับอินทรีทองถีบซ้ายนำเลยทีเดียวอินทรีทองต่อยขวาเข้าที่กกหูอินทรีทองต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า อินทรีทองต่อยขวาที่หน้าเฉียดไปอินทรีทองฮุกซ้ายลำตัว รุ่งนครต่อยขวาโยนเข่าซ้ายตัวต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้า รุ่งนครต่อยซ้ายอินทรีทองต่อยขวาที่หน้ารุ่งนครโยนเข่าซ้ายลำตัวเตะขวาที่ก้านคออินทรีทองต่อยขวาที่หน้า อินทรีทองต่อยขวาที่หน้าเฉียดไปนะครับ ยกที่สามนะครับ อินทรีทองแตกที่ เหนือตาซ้ายนะครับอินทรีทองสวิงหมัดซ้ายที่กกหูได้หมัดหนึ่ง อินทรีทองเตะขวาลำตัวเฉียดหน้าไป อินทรีทองถีบซ้ายยันไว้อีก รุ่งนครต่อยขวาเข้าหัวจับคนตีเข่าซ้ายลำตัวเตะขวาที่ลำตัวอีกทีหนึ่ง อินทรีทองถีบซ้ายยันไว้ รุ่งนครเตะขวาลำตัวอีกเตะขวาลำตัวอีกทีหนึ่ง อินทรีทองพยักหน้ายังสู้นะครับยังสู้ กรรมการยุติการชกอีกครั้งหนึ่งครับให้แพทย์สนามขึ้นมาดูบาดแผลนะครับ
ครับ ฝ่ายแดงนะครับการชูมือให้ชนะ
เทคนิคน็อกเอาท์นะครับในการชกยกที่สามนะครับรุ่งนครเป็นฝ่ายชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่สามโดยการชนะอินทรีทองเสนาพิทักษ์ฝ่ายน้ำเงินนะครับแพทย์สนามยุติการชกนะครับเพราะว่าแตกที่เหนือตาขวานะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย โอ จี